ZNOOZE นะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Pixel Tower Defense นั่นเองนะครับ เป็นอีกเกมน้ำดีอีกเกมหนึ่งนะ คือต้องเรียกได้ว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ตัวเกมเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองระดับหนึ่งเลย ซึ่งก็คือเหมือนแบบว่าตัวเกมเขาแบบออกแบบมาได้ดีมาก แล้วก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของ player แต่ละคนเลยนะครับ ว่าเข้ามาเล่นแล้วเนี่ยจะชอบไม่ชอบหรือจะสนุกไม่สนุกยังไง ก็แล้วแต่เลยว่าจะเล่นได้ยาวนานแค่ไหนหรือแค่จะเข้ามาทดสอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่าไอตัวเกมเนี่ยมีระบบอะไรบ้าง แล้วก็ความสนุกของการเล่นเนี่ย key หลักมันอยู่ตรงไหน แล้วความรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันจะตอบโจทย์คุณไม่ตอบโจทย์คุณอ่ะมันคืออะไรนะครับ ต้องเรียกได้ว่าเรื่องของการเก็บสะสมของคอลเลกชันเนี่ยมันไม่ได้ มากมายอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าเกมเกมนี้สำคัญคือความรู้สึกที่แบบว่าได้ตัวละครแบบ rare ๆหรือระดับ secret มานะ ซึ่งผมยังไม่ได้เลยนะปัจจุบันเนี่ย แต่ก็คืออีกหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเล่นเกมนี้สนุกขึ้นครับ ก็คือระบบ craft นะ คือถึงแม้ว่า craft มามันจะไม่ได้อะไรเยอะแยะ แต่ว่าตัวละครเราจะเก่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครที่ผม craft มาเนี่ยก็คืออันนี้ผมสุ่มมาได้นะ Skibidi Dom Dom Yes Yes นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ไม่ค่อยดีแล้วเท่าไหร่นะ มันไม่ได้เก่งเอาเรียกว่าง่ายๆ แต่ว่ามันก็เก่งกว่าพวกตัวละครสีม่วงทั่วไปนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ ถามว่าหาได้จากไหนใช่ไหม ผมสุ่มได้มันมี rate เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เรากลับเข้าเรื่องกันก่อน ฟีเจอร์หลักๆของเกมนี้ก็ Tower Defense ทั่วไปนั่นเองนะครับ คือเนี่ยเข้ามาแล้วก็ไปเล่น มันจะมีโหมดนะครับ โหมดก็คือโหมด โหมดแบบโหมด story นะ ก็คือจริงๆ story มันจะมีอีกอันหนึ่ง ซึ่งเขาน่าจะทำแยกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็คือแบบโหมด play แล้วกัน ผมเรียกว่าโหมดแบบ casual เล่นทั่วไปนะครับ คือที่ที่ใครเข้ามาใหม่เนี่ยจะโอ้โห ผมต้องปิด trade ก่อนละขอทั้งวัน เข้ามาแล้วมันจะมีค่าเงินนะเงินแล้วก็ wood นะครับ wood เนี่ยเป็นของที่เอาไว้ craft unit หรือว่า evo unit นั่นเองนะ ส่วน coin เนี่ยเอาไว้แบบสุ่มตัวละครนะครับ นี่ตรง summon เลย ที่ตัวนี้จะมีสุ่มนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีอีเวนต์ซึ่งผมมาไม่ทันนะ มันจะใช้เป็นอีเวนต์เพชรนะครับ พอเป็นอีเวนต์เพชรเนี่ยเราสามารถใช้เพชรเปิดได้ แต่ผมมาไม่ทันนะ จะเป็นตัวละคร limited นะครับ เนี่ยเห็นปะคือความ rare ของมันคือ Cyborg Demon Lord อะไรเงี้ย คือน่าสนใจมากๆโอดินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จริงๆ พวกตัวเทาตัวฟ้าตัวม่วงเนี่ยก็ สามารถนำมา craft Evo ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นได้ อย่างเช่น Hell Havoc เนี่ยเห็นไหมถ้าในตู้มีตัวละคร Havoc มาเราก็ใช้ wood จากการลง play แล้วก็สามารถมา craft เป็นตัวนี้ได้ เราสังเกตได้ว่ามันก็เก่งขึ้นระดับหนึ่งนะครับ อ่า อย่างเช่น Ice King นี่ก็เหมือนกัน จากตัวสีฟ้าในตู้ก็สามารถขึ้นเป็น Ice King ได้ ซึ่งตัวละครที่ผมทำเนี่ยก็คือ Diamond Slayer นะ ก็คือขึ้นมาเป็น Emerald Slayer นะครับ ซึ่งเก่งแบบก้าวกระโดดเลยจาก damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมาเป็น damage สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ยแหละครับฟีเจอร์ของการ Evo ของเกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ อย่างเช่น เอาให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยคือ Iron Cyborg นะครับ มันก็คือโทนี่สตาร์กหรือเปล่า Iron Man นะ แล้วก็เนี่ยไซบอร์กจะเป็นระดับ mythic นะครับ จะอยู่ในนี้ นี่เห็นปะถ้าคุณสุ่มได้ไซบอร์กโชคดีมาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดวงดีสุดๆ เนี่ย คุณก็จะสามารถได้ Iron Cyborg ได้ แต่การที่จะได้ diamond มาเนี่ยทำยังไง คือการที่จะได้ diamond มาเนี่ย คุณต้องเล่น play ไปให้ถึงเลเวล ซึ่งเลเวลเกมนี้ขึ้นง่ายมาก แค่ต้องขยันเล่นนิดนึง เกมนี้มันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบลงซ้ำลงซากนะครับ เพราะว่ามันจะมีการฟาร์มอยู่ คือฟาร์มไม่ได้เหนื่อยมากนะสำหรับผมคือรู้สึกว่าผมโอเคอยู่ แต่ว่าถ้าง่วงๆอาจจะต้องไปพักนิดนึง เพราะมันเป็นการ loop ลงแล้วก็ฟาร์มซ้ำนะครับ ตอนนี้ผมปลดแค่นี้ เห็นไหมเพชรมันจะได้เลเวลห้าสิบ ซึ่งเขาอ่ะน่าจะออกแบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าเออเลเวลหนึ่งเลเวลสองอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีทองหรือว่า coin เนี่ยที่เอาไว้สุ่มหาตัวละครนอกจากโชคดีมากๆ หมายว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องโชคดีมากๆเนี่ยก็จะได้นี่จะเป็นตัว secret นะครับ ที เอ็น ที Card นะจะไม่มี rate บอกนะ อืมแล้วก็ระบบ Enchant นะครับ ก็คล้ายๆระบบ trade ของเรานั่นแหละ ซึ่งมันก็จะอ้างอิงจากพวก Minecraft นั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมจะมี Fortune Swiftness อะไรเงี้ย ซึ่งมันจะต่างจาก ทรี ดี Anime ที่เราเล่น ยกตัวอย่างเช่นผมจะ เห็นไหม มันจะล็อกเลยว่า tier สีม่วงเนี่ยใช้เพชร ยี่สิบห้า เห็นไหม ล็อกเลย แต่ถ้า tier สูงขึ้นไปอีก เห็นไหม ใช้เพชร ห้าสิบ ก็จะได้หนึ่ง trade แปลว่าเราต้องฟาร์มเพชรกันอย่างหนักหน่วงมากๆนะครับ Exclusive นี่ก็คือเป็นเหมือน unit พิเศษ unit Exclusive นะครับ ถ้าหมดอีเวนต์แล้วก็จะหาไม่ได้ นั่นเองเนี่ย โอเค แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งพอเราปลดล็อกเรื่องของด่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเนี่ย อ่า จะมี Survival นะครับ Survival คืออะไร Infinite นั่นเองนะ มันก็คือ Infinite นั่นเอง อืม เห็นไหม เดี๋ยวผมลองใส่นี่ก่อน อ่า มันก็คือ Infinite นั่นเองครับ อืม Infinite ก็สำหรับคนที่ทีมตึงๆ แล้วสามารถไปลงหาพวกไอ้นี่ได้ โดยที่แบบไม่ต้องลง story นะครับ แล้วก็เอ่อขออนุญาตเอาตัวปั๊มตังลงก่อน อันนี้ farmer นะ น่าจะเป็นตัวปั๊มตังตัวเดียวหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค แล้วก็จะมีในเรื่องของ trading นะครับ เกมนี้สามารถเทรดได้ตั้งแต่ต้นๆเลย เพราะว่าเขาบังคับเทรดนะครับ จะมี quest สำหรับให้เทรดอยู่นะ แล้วก็จะมีพวก Daily กับ Weekly เข้าใจง่ายมากๆ ก็คือทำ Daily ก็จะได้เพชรทำ Weekly ครบก็จะได้เพชรเหมือนกันนะครับ ซึ่งเงินเนี่ยมันสามารถหาฟาร์มได้ใน map แล้วเอามาสุ่มที่ตู้ได้เลย ส่วนเพชรเนี่ยต้องทำ quest Daily Weekly นะครับ เงื่อนไขมันจะมีเงื่อนไขให้ทำอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวก Pass blah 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 ก็จะได้ unit Exclusive อืม นะครับ โอเค แล้วก็จะมี Leaderboard แล้วนะ ส่วน Story หลักๆของเกมฟีเจอร์อื่นๆยังไม่มีนะครับ แล้วก็มี Group Reward Group Reward ก็คือเข้ากลุ่มนั่นเองนะ ก็มี เอ เอฟ เค World อะไรตามปกติเลย โอเค เดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดูนะครับ ว่า key หลักของเกมนี้จะมีอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ทีมของผมเลยนะครับ อ่า จริงๆ ถ้าคนเล่นใหม่เนี่ยใช้ trick trick นี้ได้นะ ผมว่า trick trick นี้คือสามารถเล่นเกมนี้สนุกขึ้นได้ ถ้าดูคลิปผมจบแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยเล่นยากจัง งงจัง เบลอจัง อะไรอย่างเงี้ย ผมแค่บอกเลยว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้น ถ้าทุกคนเข้าใจ mechanic ของเกมนะ เห็นไหม อันนี้น่าจะโชคดี ได้ได้ ศูนย์จุดศูนย์ อะไรแล้ว เดี๋ยวผมไปเล่น Underworld นะครับ อ่า อันนี้คือผมเล่นอันนี้ผมกำลังหาทองอยู่เพื่อไป Evo นักเวท Legendary ของผมเนาะ อืม ซึ่งถ้าถามว่าเอฟเฟกต์เกมนี้เป็นยังไง ไม่ได้เยอะแยะนะครับ แต่ถามว่ากินสเปคไหม ไม่กินสเปคนะ เกมนี้ไม่แทบจะไม่กินสเปคเลย เพราะว่าเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยครับ Evo มาแล้วเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้สวยอะไรมาก แต่ความลื่นไหลแล้วก็บั๊กเนี่ยแทบจะไม่เจอเลย ผมแทบจะไม่เจอบั๊กอะไรจากเกมเกมนี้เลย ผมขอเล่น Easy แล้วกัน เพราะว่า Easy มัน ยี่สิบ wave เนาะ กลัวคลิปมันจะนานนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยครับ วางตัวลงไป วางปั๊บ อ่ะ แล้ว key หลักสำคัญถ้าทุกคนเล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้วางสักสองตัว แล้วก็ทำการอัพไอ้เจ้าเนี่ยให้ไวที่สุดนะครับ เห็นไหม ทำไมต้องสองตัว เพราะ wave แรกๆเนี่ย ตัวเดียวมันจะตีไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่พวก เอ โอ อี เอ โอ อี มันก็จะตีเบาอีก ผมก็เลย อ่า เนี่ย แนะนำให้ auto skip เลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเงินใช้ เห็นไหม มันจะตายพอดีครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่ด่านกี่ด่านอะไรเงี้ย เพื่อนลอง ลองคำนวณดู นี่ นี่ ตีตายหมด หลุดก็หลุดไปครับช่วงแรก เกมนี้คือมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ ถ้ามอนเข้าฐานนะ ตอนนี้ผมตีไปก่อน นี่ แล้วผมก็จะอัพเลย key หลักของการเล่นเกมนี้คือ unit unit น้อยไม่เป็นไร แต่ว่า unit ช่วงแรกๆเนี่ยจะต้องได้รับการอัปเกรดนะครับ เพราะว่ามันจะเก่งแบบก้าวกระโดดเลย เห็นไหมมันจะตีขึ้นไวขึ้นเยอะเลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะเร่ง speed เลย น่าจะไม่หลุดแหละ เพราะเราอัพ unit แหละ อ่า เนี่ย ผมก็อัพอีก ไอตัวที่หลุดไปเดี๋ยวผมไปกันข้างหลัง อืม สบายละ ปั๊บ คือแล้วแต่เลยนะว่าเพื่อนๆจะใช้ unit อะไร เล่นใหม่ก็ใช้สีเทาไปก่อนก็ได้ ใช้ได้ครับ แต่ใช้เทคนิคนี้แหละ วางสองตัวแล้วก็ค่อยมาเคลียร์ตัวข้างหลัง เนี่ยเห็นไหม คือมันจะเก่งเลยครับ พออัพขั้น หลักๆ คือเกมนี้คือคุณต้องอัพขั้น unit นะครับ จะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นเยอะ วางตัวปั๊มตังค์จริงๆตัวปั๊มตังค์ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะ แต่มันทำให้ผมได้วางตัวมากขึ้น ให้ฆ่าบอสได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า wave สุดท้ายเนี่ยบอสจะเกิด เห็นไหมคือถ้าเล่น Easy แล้วรู้ trick อะเกมมันจะจบไวมาก แต่ถ้าไปเล่นพวก Hard หรือแบบ Nightmare อะไรเงี้ย คือมันไม่ได้อะไรหรอกครับ แค่มันมันนานครับ map มันจะนาน ซึ่งผมว่ามันก็เป็นลักษณะแปลกใหม่ที่น่าสนใจดีนะ เดี๋ยวผมจะไปวางข้างหน้าเลย เพราะผมชอบลักไก่ตีบอสตั้งแต่บอสออกมาครับ บอสเกมนี้มันจะชอบแบบพ่นไฟใส่เราบ้าง มีท่ามีอะไรเงี้ยทำให้พวก unit ของเรา stun นะครับ ผมก็เลยชอบลักไก่ไปวางไว้ข้างหน้า บอสแม่งออกมาคือเลือดจะหมดแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรอดูแล้วกัน trick ผม วางอัดรูข้างหน้าเลย แล้วบอสออกมาปุ๊บมันจะยังไม่ทันตีหรืออะไรเลยครับ มันจะเลือดหายแบบพวบๆเลย นี่นี่นี่เห็นไหมผมจะพยายามอัพให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมจะพยายามอัพพวก unit ให้ได้มากที่สุด จริงๆเพื่อนๆสามารถเล่นหลากหลาย unit ก็ได้นะ แต่ว่าผมแบบอวยตัวนี้นึงเพราะผมได้ shiny นะครับ เห็นไหมจะมีแสง ดวงดวงก็ไม่ได้ดีหรอกเพราะว่า shiny มันไม่ได้ออกยากนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่ใช่สีทองใช่ไหมเพราะว่าสีทองของผมเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเห็นปะโคตรดูดิ เอฟเฟกต์แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำผมว่าผมต้องรอ อีโว ก่อนอ่ะผมอัพให้ดูเลยก็ได้เห็นไหมสีฟ้าเหมือนกันทุกคน แต่สู้ตัวนี้ไม่ได้ อันนี้ตีเบากว่านะ แต่ความไวของมันคือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง อ่ะคือเร็วกว่า ปุบปับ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 เห็นไหมอันนี้สู้ไม่ได้ เสียงมันแบบสะเทือนใจด้วยเวลาตี นี่ขั้นสามเอง ขั้นสามเท่ากัน อัพถูกกว่าด้วยซ้ำนะเดี๋ยวผมอัพขั้นสี่อืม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 รัวจัดรัวจัด เห็นไหมอันนี้ก็อัพถ้าแบบเล่นมาสักพักคือถ้าเวลแบบเวลสามหกแบบผมแล้วอะไรเงี้ยคือการเล่นเกมนี้มันจะสนุกขึ้นนะ ถ้าเล่นแรกๆมันจะเบลอๆง่วงๆนิดนึงแล้วอีกตาหนึ่งผมไปเล่นให้ดูก็ได้เดี๋ยวผมจะใช้ unit สีเทานะครับ ไปใช้ unit สีเทาหรือสีฟ้าอะไรเงี้ยเล่นให้ดูนะครับ ไปเล่นด่านแรก ผมว่าเพื่อนๆต้องผ่าน phase นั้นอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ trick ไอ้ trick ที่ผมที่ทำให้เล่นเกมนี้สนุกขึ้นแต่ถามว่าเกมนี้มันดีตรงไหนคือเขาออกแบบมาให้มัน bug น้อย แล้วก็ดงด่านเป็นลักษณะพิกเซลอะไรเงี้ยก็คือเข้าธีมกันหมดเลย พวกโฟมพวกฟอนต์ก็จะเป็นพิกเซลหมด แล้วก็ ยู ไอ อะไรเงี้ยเข้าใจได้ง่ายนะครับ เหมือนอารมณ์แบบเราเล่น Minecraft อะไรเลยอะซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีเลยนะ แต่ว่าถามว่าตัวเกมมันมีกิมมิคอะไรให้เราแบบติดถึงขั้นอนิเมะอะไรไหม ยังไม่มีนะ แต่ gameplay สนุกใช้ได้ ถ้าใคร enjoy กับ gameplay อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะเล่นเกมนี้ได้ยาวๆเลยนะครับ ซึ่งเห็นปะผมลักไก่บอสออกมาตายแหละเห็นปะบอสเมื่อกี้พ่นไฟทีเดียวมันพ่นไปข้างหน้าไง แล้วผมวางอัดรูข้างหน้าเลยบอสออกมาปุ๊บโดนตีตายเลยนะครับ อันนี้คือ easy จริงๆผมเล่น hard มันมันเล่นได้แหละ แต่ว่ามันจะนานเฉยๆครับ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าตาหนึ่งมันจะนาน อันนี้คือจะมี gift นะครับ เป็นระบบที่ทุกยิ่งคุณเล่นนานเท่าไหร่คุณก็ได้เงินได้อะไรมากขึ้น อืม ใช่ไหมระบบสุ่มครับ อ่ะผมก็ auto sell ไว้จริงๆถ้าไม่ auto sell ก็จะเนี่ย เห็นไหมมันก็จะ อ่าเนี่ยได้สีเทา นักหมัด อ่า Bowler อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองจัดทีมเป็นทีมไอ้นี่ให้ตัวแรกเริ่มอ่ะเป็น Bowler อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ ผมว่าทุกคนน่าจะได้ตัวสีฟ้าอย่างเช่น Skeleton อะไรอย่างเงี้ยระดับ ultimate อ่ะ Skeleton เอาไปประมาณสองตัวก็ได้เพราะช่วงแรกมันจะปลดอยู่สอง สองอันเนาะเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ ไปเล่นแบบ easy นะครับตอนแรกหลายๆคนอาจจะคิดว่าเกมนี้มันเล่นยากอะไรเงี้ยซึ่งถ้าแบบมันไม่รู้ trick ในการวางมันก็จะน่าเบื่อนิดนึง อ่าเนี่ย ก็ auto skip ไปครับเกมนี้สำคัญมาก วางปุ๊บแล้วคุณรออัพเลย วางแล้วสองตัวครับอย่างที่บอกเห็นไหม เหมือนเดิมเลย trick มันจะ เคลียร์มอนได้ มีหลุดไปบ้างแต่ด่านแรกๆอะตอนคุณเล่นใหม่ไม่ต้องไปเก็บให้หมดก็ได้ครับปล่อยไปบ้าง อ่าเนี่ย key สำคัญอัพเลยครับ เห็นไหมปล่อยไปเลยสองตัว trick เดิมแต่ถ้าใครอยากก็เก็บร้อยก็วิ่งมาวางอีกรอบก็ได้ เห็นไหมมันก็จะเคลียร์ครบครับ ขายไป แล้วรออัพอีกตัว อ่าเนี่ยถ้ามันเป็นสองขั้นอย่างนี้แล้วใครจะวาง unit เพิ่มก็ได้อย่างเช่นอ่ะผมจะวางเจ้านี่เพิ่ม ข้างหน้า อ่ะวางสองตัว แล้วก็รออัพอันนี้ อัพอันนี้อ่าเล่นสบายแล้วทีนี้ ทีนี้ก็จบยี่สิบ wave แบบ easy แหละ อ่า unit เต็มแล้ว เห็นไหม ผมเรียกว่าเป็นแผนการวางแบบตัวคู่นะครับมันอาจจะทำให้บางคนช่วงแรกอะไม่ใช่ช่วงแรกผมเล่นรู้สึกว่ามันหลุดจังมันเล่นมันเล่นแบบแอบเล่นยากนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ไปไปมามาปุ๊บพอรู้ไอ้เจ้า trick นี้มันเลยเล่นเกมนี้ดูโอเคขึ้นนะครับแต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่ trick อะไรเยอะแยะหรอกแต่ผมว่ามันน่าจะย่นให้เพื่อนๆสามารถเล่นเกมนี้ได้โดยที่แบบว่าเออไม่ได้ไปปวดหัวอะไรกับมันมากนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองย้ายไปเล่นระดับ normal เลยมันจะยากทันทีเลยครับมันจะแบบยากขึ้นมาเลยอะยากขึ้นมาเลยแบบก้าวกระโดดเลย ซึ่งถามว่าเล่นได้ไหมก็ได้นะผมว่าผมเอาทีมนี้เล่นระดับ normal ก็น่าจะไหวอยู่ ทริคเดิมเลยครับแต่ว่าอาจจะมีหลุดเยอะกว่าเดิม อาจจะแบบเลือดฐาน ลดลงบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่มีปัญหา เห็นไหมเอฟเฟกต์เกมนี้มันจะซ้ำๆเดิมๆอะครับ แต่เรื่องระบบ gameplay เนี่ยผมว่าสสนุก พอเราเข้าใจระบบการเล่นของมันแล้วอะไรเงี้ยเราก็ อีโวตัวนู้นตัวนี้แล้วเลเวลเราก็จะขึ้นเยอะมาก แล้วก็เราก็อยากจะเห็นพวกตัวละคร unit เช่นสีม่วงอ่าสี mythic อะไรเงี้ยระดับ secret อะไรเงี้ยมันก็ยากแหละ แต่ถามว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไงเล่นไปเรื่อยๆ แล้วในอนาคตน่าจะมีอีเวนต์เพิ่มขึ้นอีกครับ ที่เขาเอาตู้อีเวนต์ไปแล้วเพราะมันเป็นอัปเดตสองเออตอนนี้มันไม่ใช่อัปเดตหนึ่งแล้วนะครับเกมนี้ นี่ พวกพระพวกพระพวกพระเห็นไหมแล้วอย่าลืมมาเก็บของด้วยนะครับ พวกไม้อะไรเงี้ยมันเอาไว้ craft ของครับ มายืนตรงเนี่ยตรงมอนตายเลยก็ได้ สีม่วงครับ เห็นไหม อุ้ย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 เป็นไง คือถ้า skill up มีสีเนี่ยแปลว่ามันจะเปลี่ยน skill แหละ เนี่ยเห็นไหมผมยังสีเขียวอยู่เห็นไหมสีม่วงแล้วแปลว่าขั้นต่อไปจะเปลี่ยน skill ครับ เข้าใจได้ง่ายอยู่ ถ้าตอนแรกคนอาจจะไม่รู้ว่าขั้นไหนมันเปลี่ยน skill ไม่เขียนไม่เหมือนพวกแอนิเมะเลย เนี่ยแต่มันแอบรกนะตัวเนี้ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นเอฟเฟกต์ตัวนี้ว่าผมเพิ่งเคยใช้นะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ผ่านแล้วเนี่ยผมว่าไม่ต้องอะไร แต่ถ้าอยากจะให้บอสมันตายไวๆก็แนะนำว่าวางสี่ตัวไปเลย แล้วก็ อัพไม่ให้เต็มให้หมดเลย ข้อดีข้อเสียก็มีต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวสีเทาก็จะ อัพถูกกว่า หรือบางตัวสีฟ้าก็อัพถูกกว่า ก็พิจารณาดูครับ โอ้โห ทีนี้คอมผมจะ lag ไม่ lag หรอก เอฟเฟกต์มันไม่ขนาดนั้นหรอก มันก็เป็นเส้นๆเส้นๆพุ่งมาเฉยๆ แต่ถามว่าแลกกลับมาว่าเอ้ยเอฟเฟกต์แอนิเมชันอะไรเงี้ยมันไม่ได้มากมายขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แลกกับอะไรรู้ไหมทุกคน แลกกับการที่ตัวเกมนี่คือแทบจะไม่มี bug อะไรเลย แล้วก็เข้าใจได้ง่ายด้วย แล้วก็เขาก็ออกแบบพวก transition หน้าตาอะไรเงี้ยมันธรรมดาแต่ว่า มันคือดูดีในระดับพื้นฐานนะ เออเนี่ยพวกไอคงไอคอนเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเห็นปะมันคือพิกเซลอะครับทุกอย่างมันก็เป็นพิกเซลหมด ซึ่งผมรู้สึกว่า ดีเลย คือเขาออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เข้าใจได้ง่าย เออตอนแรกมันมันเป็นสไตล์ไม่เหมือนอนิเมะเนาะหรือว่าเข้ามาจะต้องปรับตัวเยอะ แต่เกมนี้ไม่นะครับ โอเคอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมเล่นอีกสักพักหนึ่งผมว่าคงจะปลดเลเวลห้าสิบแล้ว อันนี้จะเป็น Emerald นะครับ ก็คือ drop พวก Emerald นั่นเอง เราก็ เอาของถามว่าของเอามาทำอะไรตอนนี้ผมกำลังจะทำอันนี้อยู่นะ เพราะว่ามีน้องเขาเอามาให้ แบบขอบคุณมากเลยนะครับ เป็น member เนาะ เออ member เนี่ยเอา Wizard of the Heaven จริงๆผมยังสุ่มไม่ได้สีทองเขาด้วยซ้ำนะ แต่ถามว่าสีทองเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ใช้เลย เพราะผมใช้สีม่วงผ่านตลอด นะครับ ซึ่งสีม่วงที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้อยู่ครับ Zombie Lancelot ผมทำมาแล้ว แล้วก็ Emerald Slayer ก็ทำมาแล้วนะครับ อยากลอง Thunder Crawl หรือ Galaxy Magma เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ตัวนะครับ ตู้มันยังไม่มา แล้วก็ตังค์ก็ยังไม่พอ อันนี้ที่น้องให้มาผมก็จะมาทำ Wizard of the Hell นะครับ ขาดแค่ gold bar ไม่กี่อันเอง แล้วก็เพชรพอแหละ ร้อยสองสบายมาก โอเคครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับเกม Pixel Tower Defense นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเฉยๆนะ ผมอาจจะไม่ได้เล่นยาวหรือเล่นเป็นซีรีส์อะไรเงี้ย ถ้าใครอยากให้เล่นต่อ หรือรู้สึกว่าเอ้ยเกมเนี้ยสนุกดี cast สนุกดี น่าสนใจอะไรเงี้ย สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย